เดี๋ยวเราจะทำการตัด เรามีมีดคัตเตอร์ ไอตัวนี้เป็นวัดผ้าคลุมวัชพืชใช่ป่ะ เราดูจากขนาดตรงนี้แล้ว มันก็จะอยู่ประมาณ น่าจะ อันนี้มันมีตะเข็บอยู่พอดี เดี๋ยวเราจะเอามีดคัตเตอร์ของเราค่อยๆตัดไป เพราะว่าถ้าเอาด้านยาวมันก็ได้อยู่นะ งั้นเดี๋ยวกระเถิบมาอีกหน่อย อันนี้แล้วกัน เราก็จะตัดมัน เพราะว่าเราจะเอามัน เนี่ยมันจะมีตะเข็บ เอาตะเข็บนี้พอดี มีรอยพับของเขามาพอดี เห็นปะ ดีนะเขาพับมา เราก็จะเอาอันนี้พับเราตัด โอเค แยกส่วนออกมาแล้ว มันก็จะลุยๆปลายหน่อยเพราะว่าเขาตัดแล้ว ไม่รู้พอหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ ลากมัน คุมพื้นที่ เปลี่ยนด้าน ตอนแรกเราว่าจะโกยทรายให้เรียบนะ แต่เราว่า ปูไปเลยขี้เกียจแล้ว <laughs> เราก็เอาไอ้นี้มาที่ชิดขอบของเรา เหยียบย่ำฉันเถิด โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอาหญ้าเทียมของเราที่เราซื้อมาว่ามันขนาดแค่ไหนเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขนาดแค่ไหน เราไปลากหญ้าที่เราซื้อมาจากในแอปมา ไม่รู้ว่ามัน เยอะแค่ไหนแต่โคตรหนักเลยอะ เราซื้อมา2 เมตรคูณ10 เมตรมันต้องใหญ่โตโออาไปดูแน่ๆเลยเดี๋ยวดูนะ ถ้าแกะแล้วต้องทำให้เสร็จอะ ปิวแล้ว เนี่ยตัดมันออกมาก่อน ถุงทะลุหมดแล้ว นี่นะจ๊ะชมหน้า หญ้าในแอปซึ่งมันจะไม่สวยเลย ราคามันก็จะย่อมเยา เราก็เลยจะให้มันไปอยู่หลังบ้าน ดูสภาพแล้ว เป็นแบบนี้ นะจ๊ะ กัน หนักอ่ะ อันนี้คือ <laughs> ปูได้ทั้งบ้าน คือปูหมดบ้านได้เลยอ่ะ แต่น้อง คือเราสามารถปูไปหลังบ้านได้เลย น้องเยอะมาก เราต้องไปเอากรรไกรแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ต้องตัดพลาสติกนั้นเพิ่มแล้วก็เอาน้องหญ้าเนี่ยทับ โอเค เดี๋ยวไปหากรรไกรก่อน ตอนนี้เราได้แบ่ง พลาสติกออกมาคลุมตรงพื้นด้านหลัง เป็นที่เรียบร้อย ก็คือตัดเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะปูคุมๆไป เมื่อกี้ถ้าเราทาบก่อนก็คือเราอาจจะไม่ต้องตัดใช่ป่ะแต่บังเอิญเราไม่รู้เราก็เลยลองดู ประมาณนี้ ร้อน เสร็จแล้ว เรายังไม่ได้วัดเลย เราจะเอาอี ลางอีนี่ไปทับเลยไหม <laughs> ที่นี่หนักมากอะ แต่ถ้ากางออกมาก็คือพอดีนะ เดี๋ยวเราจะเอา ม้วนมัน แล้วค่อยไปปักตรงนู้น คือมันม้วนอยู่แล้วเห็นปะ เดี๋ยวก็ลากมันไป ด้วยความที่เราอยากได้หญ้าเทียม ทำได้ มีความเหนื่อย เพราะมันหนักอยู่นะ เดี๋ยวจะเอามันไปทาบตรงนู้นแล้วค่อยตัด เฮ้ยมันมีเศษอะไรดำๆเนี่ย เดี๋ยวเอาด้านนี้ไป เดี๋ยวจะไม่เห็น ก็แดดก็ออกอยู่เนาะ เราก็จะเอาอันเนี้ย วางให้เท่ากับ พลาสติกที่เราปูไว้ จะได้ตัดได้เนาะ จริงๆแล้วร้อนเนาะ รอเย็นก่อนไหม <laughs> ทาบไปก่อน ก็ประมาณนี้ เข้าร่ม เห็นไหม เท่ากับว่าที่เราซื้อมามันเยอะมากนะ เราก็จะได้หญ้าสีเขียวๆแบบนี้ ความยาว มาถึงนี่เดี๋ยวเราจะตัด ตามนั้น แต่ตอนนี้ร้อนอยู่ พักก่อน เราก็ตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปู <laughs> ก่อนอื่นก็ลมพัดไปหมดแล้ว ก็คือหลังบ้านมันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เราก็จะ เอาปูทับไปเลย เนื่องจากว่า ทำเองไม่ค่อยได้เรื่องหมายถึงว่าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ลมก็พัดเก่ง ที่เราปลูกก็อย่าง เหตุผลหนึ่งคือ ขี้เกียจตัดหญ้าแล้ว ลมพัดจิบเป่ง แดดเริ่มร่มก็เลยสักหน่อย ตอนแรกมันก็ติดกันดีนะ อันนี้คือ1 เมตร ใช่ ไม่ใช่1 เมตรแล้วมั้ง อึ๊บ <laughs> มีการกระโดดเล็กน้อย ลักษณะจะเหมือนพรมแล้วเนาะ พรมลายสึกลายหญ้าเลย ลายหญ้าเทียม คือคราวนี้หญ้ามันก็อาจจะ ขึ้นได้อยู่ เนี่ย เหมือนจะเรียบร้อย พื้นมันไม่เรียบด้วยไง เรื่องของเรื่องใช่ปะ ก็เลยยังดูเหมือนไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าก็ไม่มีใครมาเดินอยู่แล้ว ถูกไหม คนที่จะมาเดิน เราเนี่ยแหละเดิน เดินของเราอยู่คนเดียว นะ ได้อยู่ที่แปลว่าเฮ้ยเกือบได้ จ้าเอ๋ สรุปก็คือความหน้ากว้างของหญ้าที่เราซื้อมาเฮ้ยโอเคนะ เห็นปะ แล้วมันยังเหลือเดี๋ยวเราจะปูไปเรื่อยๆ ก็ขยุงมันนิดนึงแล้วกัน ไง มันมีทรายอ่ะ ซึ่งตอนแรกคือ เขากะจะเทพื้น แต่งบประมาณมันบานปลายไม่ไหว ก็เลย ตะไว้ก่อน ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้ เป็นภูเขาทราย อันนี้ก็เป็นภูเขาหญ้า ภูเขาหญ้าเทียม ก็คุมไว้ ยำยำยำเฮ้ยได้อยู่เนาะได้อยู่ที่แปลว่าเฮ้ยก็ดี โอเค แทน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  แล้วเดี๋ยว เพราะตรงนี้มันมีฝาท่อใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย ปูแบบเขาเรียกปูชั่วคราวอ่ะ เพื่อตัดปัญหาเรื่องหญ้าเกิด ใช้ได้เนาะ ใช้ได้ที่แปลว่าใช้ได้ ใช้ได้เปล่านี่ก็ผลงาน ก็คือมันก็มองดูมันก็รู้ว่าปูผ้า <laughs> รู้ว่ามันไม่ได้เป็นหญ้าที่สวยงามอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าที่เราวัตถุประสงค์คือเราจะไม่เอาต้นหญ้าแล้วเพราะว่ามันพอสักพักมันก็จะเกิดแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราค่อยๆต้องตัดเป็นชิ้น มาปูเพิ่ม อันนี้นะคะ เราเอามาปูไว้ก่อน เพื่อให้หญ้ามันตายด้วยแหละ เราก็เลยปูทับไปก่อน ยังไม่ได้เรียบร้อยเพราะว่าไอตัวหมุดที่ปักอะ ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวสั่งในแอปเอา มันก็จะได้ feel เหมือน งานแฟร์ที่ปูไว้ให้คนเดินอะ <laughs> หญ้าเหมือนแบบนั้นเลยหญ้างานแฟร์อะแล้วตรงนี้มันเป็นทรายมันก็ยังจะแบบยุบยั่วไป ก็สรุปจบ แล้วถามว่าเหลือไหมยังเหลืออีกประมาณ เนี่ยผืนหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปหาปะตรงนู้นอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เท่าที่เห็นเท่านี้ก่อนนะคะ มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ว่าวัตถุประสงค์คือจะกำจัดหญ้าที่มันไม่จำเป็นออกไป เราก็เลยใช้หญ้าคุมใช้อันนี้มาคุมแทน โอเค ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ คลิปหน้าบ๊ายบาย